เน็ต มันก็สลึมสลือเมา ประมาณอยู่ 7-8 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแรกก็อาการสาหัสหน่อย พอหลัง4 ชั่วโมงมาก็เหมือนกับเราไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เที่ยวอดีตเที่ยวอะไรมาแล้วแล้วก็กลับมา โฟกัสมาให้ว่า ไหนๆคุณรอดชีวิตมาได้แล้วรอดความตายมาได้ให้มากลับมาอยู่กับปัจจุบันก็จะมีเสียงดนตรีประกอบร้องเป็นตลอดเลยประมาณ4 ชั่วโมง ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ เขาร้องเพลงได้ก็ร้องได้ยังไงอาตมาก็ไม่เสียงมันมายังไงก็ไม่รู้นะเสียงมาแล้วดนตรีกับ กีตาร์กลองมันก็ดูฟังมันนี่ครับไม่เข้ากันนะแต่ฟังไปฟังมามันก็สัมพันธ์กันดี มันทั้งกลองทั้งฆ้องทั้งแม้แต่มู่หยีไม้ที่เคาะอาตมามา มันเคาะไปตีไปมันก็สัมพันธ์กันนะก็เลยเข้าใจเลยว่าดนตรี อะไรเนี่ยมันมาจากพวกนี้เลยนะบางทีตอนหลังเนี่ยเขาว่า ดนตรีเนี่ยมันมาจากเลยนะ มันกับประจักษ์มันจากเหมือนแบบข้างบนเนี่ยมา control มือเราเองเราไม่ได้ไปตั้งใจเองอะไรเองมือมันก็จะไปของมันเองอะไรของเองแต่มานี้แต่มายังไม่ได้จับกีตาร์นะแค่จับแต่กลองในกลองแล้ว แต่มาจะว่าตีกลองเป็นไหมก็ถ้าสวดมนต์ตีกลองจีนก็ตีเป็นอยู่ แต่พอมาตีกลองที่นี่ปุ๊บนี่มันไปของมันเองนะมืออะไรเนี่ยมันไปของมันเองมันเหมือนเรา control ไม่ได้นะสมองเรามันจะให้พยายามอยู่กับปัจจุบัน พออันนี้ไปบ่อยๆปุ๊บเนี่ยมันเขาก็พอร้องจบไปสักเพลงเขาว่า ชวาชวาชวา เขาว่าเป็นไงเขา เลือกชื่อแล้วว่าถนอมถนอมถนอม เราก็สลึมสลือเอ๊ะถนอมถนอมบางทีเราจะไหลไปไหนไม่รู้แล้วก็ ถนอม come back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  ถนอมโอเคโอเคโอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ นะทานไป5 รอบก็รู้สึกว่ายังเหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าทานเป็น10 รอบ100 รอบแล้วไม่รู้เขาเป็นยังไงแต่มาไม่ทราบแต่ความคนถ้าเขาเคยชินไปแล้วนะน่าจะไม่มีอะไรแต่คนที่ยังไม่ชินนะแต่มาว่า บางคนนี่ตกใจเลยนะไม่อยากจะครั้งเดียวนี่ไม่อยากจะกินอีกไม่อยากจะลองแล้ว แต่เราก็อยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะแต่พอกินไปแล้วมันไม่ใช่ถึงกับว่าเฉียดเป็นเฉียดตายหรือว่าอะไรนะมันไม่ถึงว่า จะตายจริงๆนะมันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่า จิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณที่ว่ามันเหมือนกับว่าร่างกายกับจิตเนี่ยกายจิตวิญญาณเนี่ยเหมือนกับมันแยกทางกันไปนะกายนี่ก็จะไปแล้วนะ มันจะไปแล้วมันจะไปของมันเหมือนกับคน มันไปแล้วจิตมันก็ยังอยู่วิญญาณมันก็อยู่นะจิตกายจิตวิญญาณมันไม่มันเหมือนกับมันผสมมันอยู่ด้วยกันหรือว่าไงมันเหมือนกับไม่รู้ว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยมันกว่ามันจะมาแยกกายแยกจิตแยกวิญญาณได้เนี่ยก็น่าจะต้องใช้เวลาเยอะนะแต่ตัวยานี่ปุ๊บมันพยายามให้กายให้อยู่กับปัจจุบันจิตก็ให้อยู่กับปัจจุบันวิญญาณก็ให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ พอมีดนตรีมาประกอบด้วยเนี่ยปุ๊บมันก็จะทำให้ ให้อยู่กับปัจจุบันให้รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ถ้ามาดูแล้วยานี่ที่จริงมันไม่มีอะไรมากนะเขาก็ทำให้เราอย่าไปคิดไปในภาพอดีตที่เราผ่านมามันก็ผ่านไปแล้วเอาแล้วไม่ได้บางครั้งเราคิดอยากจะทำอนาคตให้มันสำเร็จอยากจะทำโน่นทำนี่ที่มันตกขัก ตกเหลืออยู่ อนาคตมันก็บอกว่าอย่าไปคิดให้อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเดี๋ยวอนาคตมันก็จะเป็นไปของมันเองตามธรรมชาติของมันเองไม่ต้องไปคิดอะไรเนี่ย ก็เลยก็มาดูแล้วมันก็โอเคนะแต่มาว่ามันไม่มีอะไรนะ บางที คนที่ไม่เคยลองเนี่ยอาตมาก็อยากจะแนะนำอยู่นะมาลองดูถ้าพร้อมแล้วนะ ไม่แน่นะถ้า <coughs> มิถุนาถ้าเห็นว่าเขากำลังทำพาสปอร์ตอยู่ ถ้าพาสปอร์ตไปได้เนี่ยไม่แน่อาจจะเชิญ คณะ เผ่าชานาวาเนี่ยไป ร่วมงานวันเกิดหรือว่าไปร่วมฉลอง กุฏิเราฉลองศาลา กุฏิที่กำลังจะสร้างขึ้นอีกประมาณ19หลัง ถ้ามันเสร็จก่อนมิถุนาเนี่ยนะอาตมาคิดว่า คงจะเชิญเขาไปร่วมด้วยนะร่วมด้วยแล้วก็ไปจัดคอร์ส จิตวิญญาณดื่มยาจิตวิญญาณแต่ไม่รู้จะดื่มได้ไม่ได้ไม่รู้เขาจะเอาไปได้ไม่ได้ไม่รู้อาตมาก็ไม่ทราบนะก็คิดอยู่ว่าคอร์ส อาตมาเนี่ยมันในใจเนี่ยตั้งแต่เริ่มสร้างศาลาเสร็จเนี่ยอาตมา ฝังใจอยู่ว่าอาตมาอยากจะไปทางด้านจิตวิญญาณ ไม่อยากจะไปสอนด้านร่างกายสุขภาพแล้วเพราะว่าด้านกายสุขภาพเนี่ยปัญหาเมืองไทยกำลังเป็นข่าว เรื่องนวดเรื่องจัดกระดูกเรื่องบิดคอเรื่องจัดกระดูกคอตายอะไรเนี่ยไม่รู้ เจ้าทุกข์มันตายไปแล้วแต่คนบิดไม่รู้ไปไหนหายไปไหนไม่รู้มันน่าจะออกมาพูดมาแก้ปัญหาแก้ข่าวกันว่ามันเป็นเรื่องมาจากไหน สาเหตุจากไหนบางทีมันไม่ได้อันนี้กัน มันไม่ได้เคลียร์กันเลยก็ทำให้คาราคาซัง บางทีคนก็เลยกลัวนวดไปหมดนะตอนนี้ใครที่เปิดร้านนวดเนี่ยไม่ทราบว่าจะมาก็ยังไม่ได้โทรไปเช็ค ลูกศิษย์ทั้งหลายที่อยู่เมืองไทยว่าเป็นไงบ้างเรื่องนวดนะแม้แต่คอร์สอาตมาคนจะเชิญไปสอนหลายที่ก็ขอเลื่อนไปก่อนไม่มีกำหนดนะทั้งสอนในกองก็ดีสอนหลายๆที่ก็ดีอาตมาก็เลื่อนก็เลื่อนเราไม่ได้ไปสนใจ ตอนนี้เรามาเรียนวิชาอื่นอีกแล้วนะวิชาที่มันดีกว่านวดดีกว่าจัดกระดูกอีกนะ มันเรื่องจิตวิญญาณนี่มันพูดกันไม่ได้นะมันต้องมา ทดสอบเองทดลองเองสัมผัสเองนะมันเป็นพระพุทธเจ้าเราบอกเอหิปัสสิโกเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนถ้าพูดออกไปปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าเป็นการอวดอุตริเป็นการ อะไรนะเป็นการโม้ขี้โม้ขี้อวดขี้อะไรมันก็ไม่ได้นะมันต้องมาทดสอบเองมันถึงจะรู้ โอเค ก็เมื่อวานเย็นอาบน้ำเสร็จอาตมาก็ไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าซักผ้าเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ พออาบน้ำเสร็จปั๊บมันไม่รู้ว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาตอนเย็นๆนะตอนแบบว่าเย็นๆหลังพระอาทิตย์ตกเนี่ย พระอาทิตย์ตกเนี่ยมันเพราะมันจะอาการมันจะมาแล้วมันคันเนื้อคันตัวมึนๆตื้อๆ เมาๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เมาๆตื้อๆอาการมันไม่ค่อยสบายตัว อาตมาก็ขอไปหลับหน่อย ขอไปหลับเขาก็ที่จริงมันไม่มีอาการตัวร้อนตัวไข้แล้วนะแต่ว่า ก็ไปขอเขาไปนอนเขาก็ให้ไปนอนปุ๊บเนี่ยที่จริงเขาก็ไม่นอนเขาก็ยังดูทีวีกันอยู่ ร้องเพลงรำฟังเพลงปกติอาตมา ก็จะมานั่งฟังเพลงร้องเพลงกับเขานะแต่ว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่า ร่างกายมันจะไม่ค่อย support เท่าไหร่นะก็เลยบอกว่าขอไปนอนดีกว่าแต่ไปนอนมันนอนหลับไหมเมื่อวานนี้หลับ เอาหัวถึงทิ้งหมอนนี่ประมาณ 7 โมง 1 ทุ่ม แต่มันก็ไม่นอนนะสักทุ่ม 2 ทุ่ม เดี๋ยวก็ตื่นมาไปเยี่ยวทุ่ม 2 ทุ่มก็ตื่นมาไปเยี่ยวนะเดี๋ยวเขาเห็นเราไอคอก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 เขาก็เอายาแก้ไอมาให้ดื่ม แล้วก็ภรรยาเขาก็เอายาแก้ไอมาให้ดื่มพอมาดื่มเสร็จแล้วก็ปุ๊บ ก็ เสียงไอไม่มีแต่มาที่พกยาแก้ไอมาด้วยแล้วก็ทานยาไป2 เม็ดนะ ก็ทานไปปุ๊บก็ ไม่มีอะไรก็ รู้สึกเหมือนจะหลับแต่มันก็ไม่หลับมันทั้งคืนเนี่ยมันเหมือนกับตื่นตลอดไม่รู้เป็นอะไรนะมัน ร่างกายมันรวนหรือเปล่าหรือว่าบอกไม่ถูกมันเหมือนกับ ตื่นตื่นตื่นตลอดตื่นแม้แต่ <coughs> จนถึงตี 4 ตี 5เสียงไก่ขันรู้หมดนะมันก็ตื่นแต่ว่ามัน ไม่หลับแบบสนิทไปเลยนะมันเลยก็ร่างกายมันน่าจะเกี่ยวกับว่ามันไม่ได้พักผ่อนหลายวันละมันไม่ได้พักผ่อนโดยเฉพาะหลังจากทำช่วง ดื่มยาจิตวิญญาณวัสกาตอนกลางวันเนี่ยน่าจะมีเหตุผลเกี่ยวกับ อะไรนะ เกี่ยวกับเหตุผลเกี่ยวกับ อันนี้ด้วยนะแต่มาว่ามันน่าจะเกี่ยวด้วยตั้งแต่เนี่ยกลางวันมา มันเลยก็เหมือนกับตื่นจนไม่นอนหลับอ่ะไม่ง่วงนอน ชาวาชาวา
Brigou ele, né?
ชาวาชาวา เนี่ย ใครเดินไปใครเดินมาเราก็จะชาวาชาวาไปก่อนนะ ชาวาชาวาชาวา ก็โอเคนะเมื่อวานก็เข้าไปนอนแต่มันไม่หลับนะก็กึ่งหลับกึ่งตื่น วันนี้จะมาพูดเรื่องเคสที่ เรื่องทวงสตังค์ ทวงสตังค์ไม่รู้จะเกี่ยวกับเรื่องที่เคสทวงสตังค์นี้ด้วยหรือเปล่าอาตมาก็ไม่ทราบนะ เคสทวงสตังค์เมื่อวานตอนเมื่อวานอาตมาก็คุยแล้วนะมีลูกศิษย์หมอจีน น่าจะรุ่นที่30ต้นๆ ไม่ต้องเอ่ยชื่อดีกว่านะเพราะว่า แกก็อยู่ประเทศจีน แกก็บอกให้อาตมามาช่วยอะไรนะ ช่วย อะไรนะ ทวงหนี้ ตั้งแต่บวชมานี่ก็ยังไม่มีใคร เรียกอาตมาไปทวงหนี้นะช่วยให้อาตมาทวงหนี้ แต่มาก็ไม่รู้อาตมาก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆลูกศิษย์ขอมาเราก็ลองดูไปทวงหนี้เมื่อวานพูดไปแล้วรอบนึง ไปทวงหนี้อาตมาก็ ขอชื่อขอรูปขอภาพขอที่อยู่ขอนามสกุลขออะไรมา พอดีเขาเอาให้มาปุ๊บเนี่ยมันก็มีแต่คนที่ยืมตังไปแล้วให้ตังให้ไปอีกคนหนึ่งยืมแต่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่มีที่อยู่นะ มีเบอร์โทรมีอะไรก็เขียนข้อความมาที่เขาคุยกัน ก็ว่าเอาให้อยากจะเอาเงินคืนแค่นั้นแหละว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนจริงๆเลยขอเงินคืนแล้ว อาตมาก็เอาไป ปิ่งเก้าปิ่งเก้านี่หมายถึงว่าเอาไปพูดกับ เจ้าป่าเจ้าเขาพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระแม่อะไรนะอินเดียแดงพระแม่ อเมซอนหรือว่าอะไรนะเขาไปพูด เราแกว่าอาตมาจะทวงยังไงอาตมาว่าใช้จิตวิญญาณทวง เขาก็หัวเราะแค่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 มันเป็นไปได้อาจารย์ใช้จิตวิญญาณทวงเนี่ย อาตมาก็ไม่รู้หรอกอาตมาก็หัวเราะเหมือนกันนะ มาถามเมื่อวานกับล่ามอาตมาก็หัวล่ามอาตมาก็หัวเราะ ใช้จิตวิญญาณไปทวงเนี่ยได้หรือเปล่า แต่พอเมื่อวานนี่ไปทวงปุ๊บเขาก็ตกใจ เขาบอกว่าปกติเจ้าทุกข์เนี่ย ไม่ค่อยติดต่อมาไม่ค่อยนี่มาแต่เมื่อวานนี่เขารู้สึกว่ากระวนกระวาย ดิ้นรนมากเขาว่าจะเอาคืนให้ ก่อนที่จะพระอาทิตย์ตกหรือว่าอะไรเนี่ยตอนเย็น เขาก็โทรมาบอกอาตมา รู้สึกว่าเขารับรู้ละทราบข่าวแล้วว่ามีคนมาทวงหนี้มา บอกให้อาตมาอันนี้ไม่ใช่ว่าเล่นของนะอาตมาก็ไม่ได้เล่นของอะไรอาตมาก็แค่ยกมือไหว้อ่านข้อความที่เขาส่งไว้ ใครเป็นคนยืมตังค์แล้วขอให้เอามาคืนภายใน24ชั่วโมงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกวันนี้ก็มีพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ก็มีพระอาทิตย์ตกวันนี้ก็มีพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ก็มีพระอาทิตย์ตกมันก็วนไปวนมาอย่างนี้นะ ก็คุยกับเขาไป สัก15นาทีนั้นนะแล้วก็เอารูปที่เขา ส่งมาให้ก็มา เพ่งดู ส่งข้อความไปบอกไปสื่อสารให้พระป่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ไป แล้วก็ไปสื่อสารทางวิญญาณเขาว่าขอให้เอาความทุกข์ของคนอื่นเนี่ยนะ ขอให้เอาเงินรีบคืนหน่อย ไปมานะเมื่อวานบ่ายเนี่ยอาตมากลับขึ้นมาเนี่ยทางคุณหมอโทรมาบอกว่าอาจารย์ เป็นยังไงไม่รู้ตอนเนี้ยติดต่อคนเจ้าทุกข์ไม่ได้ละ เขาจะโดนเก็บหรือเปล่า อาตมาก็หัวเราะเลยอ้าวอาตมาไม่ได้ไปส่งคนไปเก็บนะอาตมาแค่คุยว่าขอเงินคืนแค่นั้นแหละ เขาติดต่อไม่ได้ละภรรยาเขาหรือว่าแฟนเขาเนี่ยเดือดร้อนน่าดูเลยเพราะว่าเขาจะไปเอาเงินยังไงตอนอาจารย์ไม่ใช่ว่าอาจารย์อะไรนะส่งคนไปฆ่านะว่าโอ้ยอาตมาว่าอาตมาฆ่าคนไม่ได้อาตมาเป็นพระอาตมาแค่ สวดมนต์แผ่เมตตาไปให้กรวดน้ำไปให้อโหสิทุกอย่างทุกกรรมเวรกรรมกันทุกอย่างถ้าเป็นหนี้เป็นสินกันก็เจ้ากันไปถ้าไม่เป็นหนี้สินก็เอาเงินรีบมาคืนแค่นั้นแหละอาตมาก็พูดโอ้คุณหมอนี่รู้สึกว่าจะตื่นเต้นน่าดูเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าตังได้มาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะโอนมาให้อาตมา มาช่วยซื้อขนมแจกเด็กๆที่นี่ เพราะอาตมาก็บอกหน่อยหนึ่งนะว่าถ้าเงินได้มาเนี่ยคุณต้องเอาเงินไปทำบุญทำทานนิดหน่อย ไปทำบุญทำอะไรเนี่ยเขาก็อันนี้ <coughs> เสร็จแล้ว เขาก็โทรมากระวนกระวายนะบอกว่าเนี่ยเมื่อวานเช้าก็ทางภรรยาเขาก็ไปตามเลยแต่มาว่าบอกเขาไปลองดูที่ไปดูที่พักของคนที่ยืมตังไปสิ แล้วเขาไม่เอามาคืนเนี่ยเป็นไงติดต่อไม่ได้ไปหาที่พักดูมันไม่ใช่ว่าไปแล้วนะไปเจอแล้วตอนนี้เขาก็ เอาเงินคืนละนะเอาเงินมาคืนละ เหลือแต่เอาเงินเข้าธนาคารแล้วก็จะโอนมาให้เนี่ยไม่ชั่วโมง2ชั่วโมงที่จะถึงเนี่ยนะน่าจะ ตอนนี้กำลังกลับมาเขาจะมาคืนด้วยตัวเอง ไอ้เพื่อนของเขาก็ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะวันสองวันเนี่ยหลังจากที่คุณทวงเงินมาเนี่ยคนอื่นทวงก็เหมือนปกติ แต่คนนี้มาทวงเนี่ยมันไม่ใช่ใครมาทวงนะมันเป็น เหมือนอะไรไม่รู้เนี่ยอาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าพูดกันไปเนี่ยเราต้องดูอารมณ์ทางคนทาง สื่อสารไปทาง จิตวิญญาณอะไรเนี่ยนะ ก็อาจจะมีส่วนด้วยนะอาจจะมีส่วนร่วมเดี๋ยวอาตมารอให้เขาได้สตังค์เสร็จแล้วอาตมาก็ต้องรอสัมภาษณ์เขาอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ทางโน้นเขาทำไมถึงยอมเงินยอมคายเงินออกมาที่จริงอาตมาก็บอกว่าคนที่เป็นหนี้อาตมาเยอะแยะเลยไม่คืนอาตมาก็ยังไม่ไปทวงไปหนี้ไปเลยแต่แปลกไปช่วยเขาทวงหนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุ ที่อาตมารู้สึกมึนๆตื้อๆ ผะอืดผะอมหนี้ด้วยหรือเปล่านะที่ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่าทางโน้นเขาก็ไม่ยอมให้หรือว่า ไงเนี่ยอาตมาก็ไม่ทราบนะ2 วันมานี้น่าจะมี เชื่อมโยงกันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า อาตมาก็กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อกึ่งลองกึ่งเล่นๆ กับพวกวิญญาณทั้งหลายเนี่ยบอกว่ามันจะจริงไหมมันให้วิญญาณไปทวงหนี้ มันจะจริงไม่จริงเนี่ย แต่ตอนนี้อาตมาก็เริ่ม มีความรู้สึกว่า <coughs> มันสามารถเป็นไปได้นะ <coughs> เพราะว่าอากาศเนี่ยควันหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในอากาศนะมันเป็นควัน เพราะวิญญาณเรามองไม่เห็นนะเหมือนกันที่นอสตราดามุสเมื่อทำนายไว้ในอนาคตข้างหน้าต่อไปโทรศัพท์เนี่ยเขาจะไม่ใช้กันนะเขาจะใช้โทรจิต เสมอเหมือนกันเราใครเป็นหนี้เป็นสินเราไม่ต้องไปโทรศัพท์ไปทวงไปอะไรเราแค่ส่งโทรจิตไป กวนเขาพอละไปขอเขาพอละเดี๋ยวเขาก็จะโอนตังมาให้อะไรเนี่ยทำนองนี้หรือว่าเราคิดถึงใครเราไม่ต้องโทรศัพท์ไปไม่ต้องยิงไลน์ยิงเฟซอัพวีอะไรไปเราแค่คิดแค่นั้นแหละเขาคนนั้นรีบโทรมาหาเราเลยอะไรนะอันนี้มันอีกไว้ไม่นานมันนี่เห็นว่าจะเป็นไปได้นะตอนนี้มันเริ่มเป็นไปได้แล้วอีกประมาณไม่รู้รุ่นเราที่ก่อนจะตายนี่น่าจะดันทันเห็นกันอยู่นะก็ว่าโทรจิต ที่จริงพูดถึงโทรจิตเนี่ยอ่านจิตอะไรจิตเนี่ยที่ในป่าอเมซอนเนี่ยมันยังมีอยู่นะอาตมามาอยู่นี่ประมาณ20กว่าวันอาตมาสัมผัสได้นะภาษาเนี่ยมัน Google เนี่ยบางทีไม่มีเน็ตมันพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ภาษาจิตเนี่ยเราแค่เราคิดอะไรปุ๊บเนี่ยเราคิดดีเขาก็รู้คิดไม่ดีเขาก็รู้เราเลยไม่อยากจะคิดอะไรที่ไม่ดีเราจะคิดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละคิดไม่ดีปุ๊บเขาอ่านรู้ว่าเขามองเห็นนะ อะไรพระองค์นี้ยังคิดต่ำๆคิดต่ำๆซ้ำๆอยู่ ไม่คิดแต่เรื่องเจริญเจริญอะไรเท่านั้นก็เลยเนี่ยบางทีเลยเห็นเลยนะครูบาอาจารย์ที่ท่านอ่านความคิดลูกศิษย์รอบๆข้างได้นะบางทีแม้แต่ลูกศิษย์คิดอะไรท่านรู้หมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าจิตท่านสงบแล้วจิตท่านอันนี้แล้วนะมันเหนือกายเหนือวิญญาณเหนือจิตเหนือวิญญาณนะมันวิญญาณท่านสัมผัสได้มันเป็นตัวรู้ตัวอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะอันนี้ก็เหมือนกัน ก็ อาจจะเป็นบทเรียนคอร์สที่1เคสที่1นะที่สื่อสารทางจิตวิญญาณของอาตมา ก็เลยว่าจะต้องดูเคสนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างผลมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะเราพรุ่งนี้อาตมาก็ถ้า ทางคุณหมอแจ้งมาว่าได้เงินคืนแล้วหรือว่าไงอาตมาก็จะ ตอบพวกเราอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เห็นว่าใกล้แล้วนะคนเขาเอาเงินมานะให้เอาเงินมาให้ละแต่คนป่วยที่ว่าไม่ใช่คนป่วยหรอกคนเจ้าทุกข์เนี่ยที่แรกก็ไม่สบายตอนนี้หลังจากเอาเงินคืนปุ๊บเนี่ยร่างกายก็เริ่มดีขึ้นละ เราก็งงๆเหมือนกันนะมันเกี่ยวกับอะไรร่างกายเราไม่ได้ไปแฉบไปแช่งให้เขาตายหรือว่าอะไรไม่ได้แช่งไม่ได้อะไรแค่ส่งไปบอกให้เขาเงินคืนแค่นั้นแหละนะก็ เป็นเรื่องราวที่ มันพูดกันก็ไม่รู้เรื่องนะอันนี้เราแค่ ทดสอบทดลองดูว่ามาอยู่ที่นี่ เราสามารถใช้จิตวิญญาณสื่อสารให้คน ที่มีปัญหาหรือว่าอะไรเนี่ยถ้ามีโฟกัสไปตรงรูปตรงอะไรได้ไหมอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้นะอันนี้แค่ลองเล่นๆกึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อแต่ไม่รู้มันจะเข้ามาหาอาตมาเองหรือเปล่าเนี่ยบางทีอาตมาก็เลยตัวอาตมาเลยก็ตื้อๆมึนๆอยู่เหมือนกันเพราะว่า ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนี่มันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันอาตมาถามล่ามอาตมาล่ามอาตมาก็หัวเราะคักๆเป็นไปไม่ได้หรอกใช้วิญญาณไปทวงหนี้นะอาตมายังไม่ได้ถามหัวหน้าเผ่า เดี๋ยวถ้าถามหัวหน้าเผ่าความลับจะแตกนะเพราะว่าอาตมาใช้อะไรนะ พระเจ้าอินเดียแดงหรือพระเจ้าอะไรที่ข้างล่างเนี่ยนะ บอกว่าจะทดสอบสถานที่ด้วยว่ามันมีจริงไหมหรือว่าจริงไหมหรือว่า อะไรเนี่ย สามารถไปสื่อสารได้ไหมบอกให้คนที่เนี่ยถ้ามันได้จริงนะอาตมาก็โอ้ ต่อไปไม่อยากทำแล้วนะก็ทำเคสนี้เคสเดียวพอละไม่ใช่เรารู้ว่าอาตมา ใช้จิตวิญญาณไปทวงหนี้ได้พอเราโทรมาหาอาตมาอาจารย์ช่วยทวงหนี้ให้หน่อยอาจารย์ช่วยขายที่ให้หน่อยอาจารย์ช่วยนั่นนี่นั่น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 ให้หน่อยนี่อาตมาก็เอาไว้ก่อนนะ ไม่แน่เรื่องขายที่นี่ที่ตำหนักอาตมาก็มีอยู่ที่หนึ่งอาตมาอยากจะซื้อยังไม่ได้ทำขายเดี๋ยวไม่แน่นะอาจจะ ใช้วิธีนี้ลองดูว่า ให้บอกให้หลวงพ่อถาบอกให้หลวงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่กำลังดูแลตรงนั้น บอกอาตมาต้องขยายที่ไปสัก3 ไร่ที่ติดข้างอาตมาขอซื้อหน่อย แล้วขอเงินให้อาตมาด้วยนะไม่ใช่ว่าเงินอาตมาซื้อเองนะถ้าคุณจะซื้อให้ก็ให้เอาเงินมาให้อาตมาด้วยไอ้คนที่จะขายเจ้าบ้านเนี่ยเขาขายราคาถูกๆหน่อยนะ บอกไปนะไม่แน่ อาจจะได้ขายนะอาจจะได้ซื้อเร็วๆนี้นะไม่แน่ก็ไม่รู้หรอกอันนี้อาตมาก็คิดไปงั้นแหละนะถ้ามันสำเร็จเนี่ยอาตมาก็จะลองดู โอเค อาตมาก็นั่งเมาส์นั่งม้อยมาเป็นเกือบชั่วโมงแล้วนะเกือบชั่วโมงได้ละอาตมาก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็คุยให้เราสัพเพเหระแบ่งปันประสบการณ์นะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ถือว่าเป็น ลาภอันประเสริฐนะถ้าเจ็บป่วยก็หาวิธีการรักษาแล้วแต่เราจะหาวิธีไหนก็อยู่ที่ตัวเราเองนะว่าเราจะเอา วิธียังไงบ้างนะ ก็ประมาณนั้น <coughs> อันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้
Shanenawa já chegou,
นะสาธุ
aqui vai se apresentar.
ชวาชวาชวา
Vou chamar neste terreiro o Txana Shanenawa. Shanenawa já chegou, aqui vai se apresentar. Vou chamar neste terreiro
ชาวาชาวา ชวาชวา
Txana Shanenawa. Aqui eu vou chamar
Chavavari!
Xanã e Rutacá,
บาลีบาลี
que vem lá da floresta com Roçã e
Bom, hein? Não, eu tô sem rapé agora.
Como é que tá lá, Paulão, direitinho?
Vicatema.
Rapaz.
Deixa um resto bem feito, foi não?
E também aqui está
โอเค
Tu viu a mulher
Machan e o Tuã.
é de branco, terror.
Quem também aqui chegou foi o No Issum.
อ๋ออันนี้
Agora eu vou chamar
คุณ ชลันนะกำลังรับชมอยู่นะ
Yauá e Oxumá pra vir aqui neste terreiro no centro Maxaruá.
โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะสาธุ
Xananawa é o povo do pássaro azul.